อดมาขอบคุณครับผม ตุ้ยคนก็ตุ้ยเกษตรบ้านสวนก็ พี่ปากกาน้อยสวัสดีครับ พี่ปากกาน้อยก็สวัสดีบ่าวตุ้ย ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณพี่ปากกาน้อยครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจช่วงเย็นๆครับผม ดูท้องฟ้าที่ครับผมท้อง ท้องฟ้าสีสวยครับผมหลายหลากสีครับผม พี่ปากกาน้อยก็สวัสดีบ่าวตุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ สาวอยุธยาครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม คุณพี่สาวอยุธยาครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจช่วงเย็นๆครับผม พี่สาวอยุธยาก็เลิฟเก้าครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณ พี่สาวอยุธยาครับผม ตุ้ยเกษตรบ้านสวนก็ พี่สาวอยุธยา มาส่ง มาส่งตะวันลงใช่แล้วครับผมมาส่งตะวันลง รับขอบฟ้าครับผม ขอบคุณ เพื่อนองอาจครับผมให้ติ๊กเกอร์สู้ๆให้ลูกโลกโลกให้ลำโพงลำโพง ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบคุณ เพื่อนมากครับผม พี่สาวอยุธยาให้ติ๊กเกอร์ยิ้วยิ้วพี่สาวอยุธยาให้ติ๊กเกอร์สู้ๆพี่สาวอยุธยาให้ลูกโลกโลกพี่สาวอยุธยาให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณพี่สาวอยุธยาครับผมเดี๋ยวปรับหน้ากล้องใหม่ก่อนครับผม เอาแบบ ดูชัดๆเลยครับผมนี่ครับผม แป๊บหนึ่งครับผม จะเอา ภาพวิวสวยๆครับผม ขอบพระคุณนะครับขอบคุณ เพื่อนตุ้ยครับผมให้ถ้วยทองมาหัวใจกอดๆแล้วก็สติกเกอร์มาขอบคุณมากนะครับเพื่อนซีครับผม หรือว่าเพื่อนรักครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีบ่าวคัมมิ่งเจ้าป่าครับผมสวัสดีบ่าวอีสาน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่บ่าวคัมมิ่งครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจช่วง เย็นครับผม ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต บ่าวคัมมิ่งครับผม ขออนุญาตใส่ปากแกให้นะครับ บ่าวคัมมิ่งก็สวัสดีก็สวัสดีบ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยก็คัมมิ่งครับ พี่สาวยุทธยาก็บ่าวคัมมิ่งสวัสดีค่ะ ดูแล้วก็ทุ่งนา ช่วงกลางคืนก็มาจับจิ้งหรีดคงจะดีครับผม เพราะว่า ตอฟางก็ ลงหมดแล้วครับผมก็น่าจะเยอะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนซีครับผมให้หัวใจกอดกอดกอดมาขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สาวอยุธยาครับผมให้หัวใจบุกบวกบุกบวกขอบคุณมากนะครับผม